แล้วนี่เติ้นทำพรือ วันนี้ฉันต้องการที่จะชวนปราบเดินทางไปกับฉัน แล้วเติ้นนี่ไปไหน ฉันจะเดินทางไปที่นครไทรบุรี ไปถามดูว่าทำไมเขาจะต้องเลื่อนวันแต่งงานของฉันด้วย ได้ปะนั้นไป แถมฉันมาทางนี้เถอะปราบ เราต้องแก้ไปแนบเดินทาง โอ้ ลูกก้อยโดนมันจะน้อยหลาวันแต่วัน เฮ้ย โบเด็กไอ้คือโดนไหม เฮ้ย มาทางนี้แต่วัน ใครอย่างนั้น ใครไหนไหน เอ้ย มานี่ก่อนที ใครไหนไหน เย็ดแม่มตัดหยวกเลยเว้ย นายไหนตัวนี้ควัดจัง ด้วยแม่มตัดหยวกเลย ไอ้เกลือนี่มึงตัดคอเจ้าแล้วนะคืนนี้ นี่ตัดคอฉันเลยนะ วัดตุงปนใต้ตุน หวัดดีครับ แดดดูแดดดูแดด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 ดูแดดแดดแดด ไอ้ไรเรา ไอ้ตัวตัวตัวกันตัวกันตัวกันแดดแดด เย็ดแม่มปะมาอีพี่นี่กันแล้ว น้องปะมาไหมอะ น้องปะมาใช่ไหม ค่ะ อ้าว นี่น้องชื่ออะไร อ๋อ ฉันชื่อดุยดุยค่ะ ชื่อพรือก็ดุยดุยค่ะ อ๋อ ดุยดุยค่ะ อ๋อ มากับใคร มาหนังแวค่ะ มาเมืองลุงมาขายผ้าอยู่ค่ะ ยุ้ยๆ ทักทายแฟนเพลงทีเร็วๆ แฟนหนังนู่นหนังเต็มหมด สวัสดีพี่น้องแฟนหนังชาวโลกค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ใจกัน พบกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ หน้าโรงหนังค่ะ ปรบมือพร้อมๆ สักหนึ่งครั้ง ปรบค่ะ ขอบคุณค่ะ แหนมก็เสียงปรบมือ เช็คแลค่ะว่าเหลือกี่คนแล้ว ให้พี่น้องอย่านั่งเงียบๆ นะคะ นั่งให้เจ้าๆ เขา ให้ถ้านั่งเงียบๆ เดี๋ยวจะเข้าทางน้องบ่าวฉันที่ตีชิงอยู่ค่ะ ใช่ อ๋อ ไอ้ตัวนี้ฉลาดค่ะ ถ้าหน้าโรงเงียบๆ จะลงไปนับคนแล นับเสร็จถึงไปแผ่วกับมือโบง หน้าโรงแต่ยังเคยแล้ว ยังสองคนก็หลับชาติแล้ว ใช่ มันทำให้ผีบ้ามันแคบเหลือเลยตัวนี้ โอ้ บายใจค่ะ บายใจค่ะ เชิญทุกๆ ท่านค่ะ ยกขึ้นรำวงกับฉันสักเพลงค่ะ เอาดนตรีมามันๆ เลยค่ะ เชิญนะ โอ้ เด็ดแม่มูเย่เลย อ๋อ จัดจีนค่ะ ไอ้คือโดนอย่านั่งอยู่ค่ะ ยกขึ้นเลยค่ะ ที่ไม่รู้หน้าโรงค่ะ ยกขึ้นค่ะ อย่านี่แหนม อย่าตดใส่มูกเลยนะ
เดลูก พระธิดากาหลง พันพรือลูกที่ได้เดินทางมาดึกๆดื่นๆ พันนี้ มีเรื่องไร
ก่อนอื่นลูกกราบถวายบังคมเพคะเสด็จพ่องเสด็จแม่ง
หวัดดีลูกพระธิดากาหลง
เพคะเสด็จพ่อง พันพรือหลาวอะเจ้าเมือง ที่มาเสด็จพ่องเสด็จแม่งขึ้นมาหลาว นี่ว่าที่ลูกใภ้เจ้าเมือง มาหัวแดงรถดับเพลิงเถอะนะ
เฮ้ย สูนั่งเฉยๆ แล้ว สิ่งไรมาเลย สูอย่าเจ้าเจ้า นั่งแหน่งๆ พันพรือก็ลูก ที่ได้มาดึกๆดื่นๆ พันนี้
คืออย่างนี้เพคะเสด็จพ่อง เมื่อตอนเช้าเนี่ย ลองได้รับราชสาส์นแล้ว ทำไมเสด็จพ่องจะต้องเลื่อนวันแต่งงานของลองด้วย
คือพันนี้ลูกพระธิดากาหลง นี่แสดงว่าตอนนี้ลูกได้อ่านข้อความราชสาส์นเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเพคะเสด็จพ่อง ทำไมต้องเลื่อนวันแต่งงานของลองด้วยอ่ะ
คือพันนี้ลูกพระธิดากาหลง สาเหตุที่ว่าพ่อจะต้องเลื่อนวันแต่งงานของลูกเนี่ย เพราะตอนนี้ฟ้าชายเทพกรก็ยังไม่เดินทางกลับเข้าสู่นครทีอะลูก
แล้วเสด็จผิงไปไหนหรือเพคะเสด็จแม่ง แหลงกับพ่องเถอะลูก อย่าแหลงกับแม่ง เพราะแม่งไม่เข้าใจภาษาของลอง
อ๋อ แหมเราก็บ้าแต่แล้วกูแหละ
แล้วไซเจ้าเมืองฉันไม่ชอบ
ไม่ชอบก็สูนั่งเฉยๆ ตายโหงพรือ สูไอ้สันดานนี่แหละ แงบงาบแงบงาบ สูไม่ชอบก็สูนั่งเฉยๆ ตายโหงพรือ
เฮ้ เจ้าเมือง เติ้นแลหลาวตาติมันนี่ว่าที่ลูกใภ้เติ้น นี่กูว่าหุ่นพันนี้ไม่ใช่ว่าที่ลูกใภ้แล้วนี่
ไอ้ไร
หุ่นพันนี้กะหรี่ชัดๆ
แล้วไปว่าเด็กหรือพันนั้น สูไม่เรื่องก็ละหลังกูเลย หรืออยู่ไป
แล้วเติ้นแลมั่งไงเจ้าเมือง แลใส่เสื้อหลาวตานุ แล้วนุ่งกางเกงดูแลนุ่งโบงแดงเล่นไปโจได้สักสามวง แล้วดูแลที่ดื้อฝังเพชรแวววาวแวววาว
แล้วไซก็แล้ว
เติ้นรู้ไหมเจ้าเมือง ไซผู้หญิงที่เขาได้ฝังเพชรไว้ที่ดือ
ไม่รู้ สูรู้
ฉันรู้แล้ว
สูรู้มาแต่ไหน
อาจารย์กองบอกวันเย็นนู้น
อาจารย์กองว่าพรือ
อาจารย์กองว่าผู้หญิงที่เขาฝังเพชรไว้ที่ดือ เขาไว้ไหมเวลามืดๆ เวลาดึกๆ โด
แล้วไซ
เวลามืดๆ นั้น วัดจากเพชรนั้นลงมาข้างล่าง คืบกับเปรียก็ต่อวันเลย
สูละจัดรู้นักหนา สูหนังแหน่งๆ
ทำไมหรือเพคะเสด็จพ่อ
มาลูกอย่าไปตื้อ แม่งมึงจะแม่งกวนนี่
ทำไม
ไปแกก็มานั่งเบลออยู่นี่ เล่นจริงเล่นเมียเราเล่นเก่ง
ตำเต้าไรอะ เล่นก็จะเล่นเบี้ยฉัน
เล่นเบี้ยสูก็ไม่ใช่กูว่าแต่เปล่าๆ ลงสักนิด เล่นหนูปลื้อตายโหงผลหนูสูเล่นวันน้ำลุงงามคำว่าป้าไม่ยอมทำเลย นี่อยู่ลูกรายผมนู้นไปเล่นแกงถึงนู้นกวนอิน เดี๋ยวมายายาม
และใจของฉันชอบ
ไอ้ชอบไม่ชอบไปความเปล่าๆ ลงสักนิด เป็นราชินี เป็นเจ้าคนนายคนก็ต้องทำเนื้อทำตัวดีสักนิด นี่สูราชินีเข้าใจไหม ไม่ใช่แม่ค้าขายหัวส้มนะกูบอกเลย เป็นราชินีก็ต้องทำดีๆ
แล้วพัน
อะไร สูแล้วพอแหลงกริยาเนี่ย
แล้วพันพรือเจ้าเมือง
แหลงเบาๆ ไม่ต้องใช้เสียงหนักๆ ด้วย
แหลงเบลอๆ ตั้งเพลงกูตบปลัดยวก
นั่นๆ เนี่ย สูละจัดรบนักหนากับผัว
ไซอะ
ก็ว่าคนหญิงอะห้ามด้นผัว
พันพรือ
ก็ว่าคนหญิงที่ด้นผัวนั้นผัวปลอม แลหน้าบ่าวปุ้นตะนุ <laughs> บางมันมาตัดเล็มบาดแล้ว อย่าด้นแกแรงนะเจ้ากอง ปล่อยๆ แกมั่งแหละ
ใครอะ
น้าบ่าวกูแหละ ถึงสูอย่าด้นนักแรงกับผัวใช่ไหม ทำตัวมันดีสักนิด
และเติ้นก็ทำตัวมันเปรต
ถึงไหนแต่กูเปรต
เฮ้ เจ้าเมืองเออ คนเราการเป็นผู้นำคนก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใส แลผู้นำตะนุ แลผู้ใหญ่พลตะนุ นู่นแลท่าน อบต. สำราญตะ ก็เดินมาในงานก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ใช่หน้าเบี้ยวหน้าบูด เติ้นก็เหมือนเจ้าเมืองเออ ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสมั่ง ทำตัวมันเบลอ
ไหนกูเบลอพรือ
แลเจ้าเมืองเปรตได้เลย แลปากเป็นเหมือนผีอัน
แล้วนายช่างก็ตัดมาพันนี้แล้วกูทำพรือละอีช่างเย็ด
จอยคนนั้นกันแล้ว
เปรียบ ผมเอาเปรียบตายโหง นี่แหละว่าแต่กู นายช่างก็เอาเปรียบกันแหละ
เอาเปรียบไรเถอะนะ
แลจะตัดไอ้เมืองอื่นมั่งแต่นั่นก็งามหล่อๆ พอตัดไอ้เมืองเราเหมือนเปรต ลงพุงเหมือนผี ตายแล้วกูเดินไปไหนรอด นี่ตัดไอ้เมืองเพื่อนรอดเหลี่ยมจุบเหลี่ยมจุบ แล้วของกูงอมานะ โอ้ เรื่องมันจัดเอาเปรียบกันวะเนี่ย นี่ลูก กะลุง
ทำไมหรือเพคะเสด็จพ่อ
ลูกไม่ต้องตกเนื้อตกใจลูกนะ รับรองแล้วลูกมาแล้วกันไม่ต้องกลับ อยู่แค่เนี้ย
อยู่ที่นี่หรือเพคะเสด็จพ่อ
เออ
แล้วลองนอนไหนอะ ให้เขาไม่นอนล่าไอ้เจ้าเออ
ใช่หนังเนี่ยเรื่องก็แล้ว
เกลียด กะรีนี่เปรตนี่ หนังอยู่หน้าที่จ้าวัดรื่น
เต็มไปโรนะ เดี๋ยวลูกไม่ต้องตกเนื้อตกใจอยู่นี่ลูกนะ ข้าวก็มีพร้อมลูกกินแกงหมูแกงงัวได้หมด ไม่มีปัญหาลูกอยู่นี่ ตอนนี้ปิงเงินไว้พอประกาศแล้ว ไม่กี่วันลูกหลบ
เสด็จปิ่นจะกลับมาแล้ว
อีหลบมาแล้วลูก แล้วพ่อให้สัญญาลูกนะ ว่ากว่าใจหลบมาป่าได้พ่อลูกแต่งงานป่านั้นเลย
จริงนะเพคะ
แล้วกูยกเลย ถึงเช้าแต่งเช้า ถึงเที่ยงแต่งเที่ยง ถึงวันเย็นแต่งวันเย็น ถ้าถึงกลางดึก
อัดลุดขึ้นมาแต่ง
โอ้ย อย่าทำเต้าแล้วนะ เคยเล่าว่าสูที่มาหน้าเบอร์มันดันเชียงวัดนั่น ชื่อพรือสู ชื่อพรือ บ่าวโตนไหม
ไม่ได้นะ
อ๋อ นึกว่านะบ่าวโตน ชื่อพรือสู
เดี๋ยวเป้รถ
ไอ้ไรก็
เป้รถ
เป้รถ
ครับ
นั่นจะคนละที่เป้รถ
นั่นแหละ เอ๊ะ ตอบนะ รอเนื้อต่อเต้า ท่านเบิ่มเปรตท่านเบิ่ม นายเปรตท่านคุณไร เปรตสัตว์ สัตว์เปรตนี่แหละเรา ร้อยเป็นเจ้าเมืองนากูดองเติ้นส่งมาคนๆ นะ ทีนี้มาหัวแดงมันรถดับเพลิง ไอ้ปี้นูนาเบอร์มันดันเชียงวัด
อ๋อ นั่นนะเมื่อมุดเป็นแบบนวล ก็รู้แล้วแหละ ไม่ปักจะดูขึ้นมา ลูกอยู่นี่ลูกนะ พอลูกแต่งงานเลย ไม่ต้องตกเนื้อตกใจ
ลูกได้ยินรับสั่งเด็ดปองแล้ว ร้องดีใจที่สุดเลยเพคะ ขอหอมแก้มหน่อย เอามือออก
เฮ้ย ได้เล่าแม่งจุ๊บพรือเล่า ปันพรือเล่า
ใส่เอามือไปจุกกะว่างใกล้อีเปรตนู่นกันนะ
ไม่รู้กูจุกเบอร์ใด
เดี๋ยวกูเห็นอยู่เดี๋ยวใจ ปล่อยนิ้วมาหอมแก้มแต่เอามือไปจุกอยู่ปะเนี่ย นี่
เฮ้ย ปล่อยนะ
แหม พอกับเราละตอกลับเร็วแต่แล้ว
ไม่ได้แหลงเรานะกูเลยนะ ไม่รู้เรื่องได้พูดรำลืออยู่ปะนั้นโย
เฮ้ย เจ้าเมืองเอ้ย เติ้นนั้นพ่อรักตี้ตา เติ้นนี่พอเห็นเด็กสาวๆ ไม่ใช่ได้ก็แล้วนั้น แล้วไม่ปักได้ตีแล้วโบงนั้น โยแต่รูแป้งตอนนั้นแหละ แลกกันแล้วแหละ แล้วโตจริงโตเจ้าเมืองนี่โทรศัพท์ ไอ้พอออกจากบ้านตา ไอ้พอรู้ว่าออกจากบ้านว่างอีตึงโรงหนังไอ้โทรลอดทางปึ๊ด ไม่ตกกระติบลม เอาแต่ติ
อย่าเจ้าแหลงเปรตเหล่ารู้ กูรู้กันตอนนี้ เวลาเล่นหนังกันอิสระเลย เวลาอยู่บ้านได้โทรบ่ได้
อีตายแล้วไปไหนไม่มีพาเราไปพืช อันแหละไปแต่สวน นู่นแหละพ่อเพียรกับแม่เอียงแต่นู่น เวลาเขาไปขายผลไม้ก็ไปพร้อม พร้อม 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 ไปงานรองรัฐอะไรก็ไปพร้อม นี่เติ้นเตรียมได้กับฉัน เติ้นไม่เคยพาฉันไปไหนเลย แล้วเราไม่ฮ้อนได้ไปพร้อมกัน
เนี่ยแหลงเราแม่งกะแหลงว่าสูว่าเราไม่เคยไปพร้อมกับสู
เบอร์ใดที่เติ้นไปพร้อมกับฉัน
เรียกว่าสูนี่ เมื่อเราออกมาพร้อมมันทิ้งแล้วจูงมือกัน
ใช่
เมื่อแต่ว่าแก๊สระเบิดกันในครัว เมื่อเราแล่นออกมาพร้อมกัน
ตกแล้ว ยืนกล่าวตายไฟไหม้ม้อยหมดติ
แรงเบลอเบลอโย
ตามใจเราอีไปไหนห้ามเราตั้งเพ ไปกับคนนู้นก็ห้าม ไปกับน้าทอนก็ห้าม นั่นแหละ ไปกับพลทหารเตียงนู้นก็ห้าม ห้ามทุกที่ ตามใจเราอีไปไหน โยวันนั้นเจ้าเมืองไม่ห้ามฉันทีหนึ่ง ที่เราบอกว่าเจ้าเมือง เออ นี่เราน้อยใจ เราแค้นใจ เราอยากอีผูกคอตายพ้นๆ ไป เจ้าเมืองว่า เออ ก็แล้วแต่สูแล้วกันนั่น ไม่เคยเลย ชาติบ้าทั้งเพ
เด็กลูกอยู่นี่อย่าไปฟังแม่ คนแก่ปากเปียกกว่านั้นลูก
จริงนะเพคะ
เออ รับรองลูก เออ พ่อได้ให้ลูกได้แต่งงานอย่างแน่นอน
เพคะ แล้วเสด็จผิงอยู่หล่อไหม
ฮะ
เสด็จผิงอยู่หล่อไหมเพคะ
หล่อไม่หล่อกันแหละพ่อลูก
ไอ้แม่เอ้ย หล่อไม่หล่อกันแหละพ่อมัน บือพ่อมยืนตาหลอมปลาป้าหุ่น
ได้เจ๊กันสักหยอกกูแหละซะ แม่ไม่มีได้ลัดยอดทีเดียวกูคืนนี้ นอนนี่ลูกนะ
นอนไหน
เดี๋ยวพ่อพาไปนอนนะ ห้องบายทำไว้เรียบร้อยเลย
จริงนะเพคะเสด็จ
ไปลูก
ไปทางไหน
ก็ตามพ่อมาประนี้แหละตาดื้อ
ไซไม่ไปนอนกันนะเติ้น นั่น นู่นน่ะ นอนห้องไหนหรือเพคะเสด็จพ่อ
นี่ก็โอ้รอยแหม ตามพ่อมาประนี้นะลูก
เสด็จพ่อ นอนห้องนี้หรือเปล่า
ไอ้นั่นห้องน้ำด้วยพุ่น มาประนี้
โอ้ ห้องกว้างๆ ดีนะเพคะเสด็จพ่อ
กว้างนะลูก กูทำมาสู้ได้ยี่ไก่นกนี่ แต่ลูกอย่าลืมลูกนะ ลูกต้องเจาะรูกันนั้น
ทำไม
เจาะรู เจาะรู
เจาะรูทำไม
พ่ออีถ่ายคลิปวิดีโออะลูก ทำไม โอ้ หว่างนี้คลิปดังอีตายโหง น้องงำมั่ง แพนเค้กมั่ง แต่เขาลักถ่ายหว่างนี้
นะ
นอนนะลูก นอน นอน นอน
เสด็จพ่อ มันสว่างเพคะ
ฮะ
มันสว่างเกินไป
ว่างก็ปิดต่างแล้วตาดื้อ
ยังสว่างอีกเพคะเสด็จพ่อ
ว่างเลยก็ปิดไฟ ปิดไฟ
ปิดยังไง
เดี๋ยวพ่อปิดให้ มืดไหมลูก
มืดเพคะ เสด็จพ่อ ลูกหนาวอะ
อะไรก็ว่า
ลูกหนาว
หนาวก็ปิดแอร์แล้วตาดื้อ
ปิดแอร์แล้วก็ยังหนาวอีกเพคะเสด็จพ่อ
หนาวเลย
เพคะ
ก็ห่มผ้าปุ๋ยลูก
ผ้าอะไรนะเพคะ
ผ้าปุ๋ย
ผ้าปุ๋ย
ผ้าปุ๋ย พ่อมึงว่าผ้าปุ๋ย แม่มพอไปอยู่กรุงเทพฯ 2-3 เดือน เดี๋ยวผมแหลงใต้ไม่จับอีเปรต ผ้าปุ๋ยนี่แหลงตามพ่อ ผ้าปุ๋ย
ผ้าปุ๋ย
ว่าผ้าปุ๋ย
ผ้าปุ๋ย
เออ ห่มนะลูก ห่ม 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 พ่อซื้อมาจากโลตัสวันนี้ ห่มยังไงลูกห่มไม่เป็นน่ะ ห่มไม่เป็น
เพคะ
ก็มานอนข้างพ่อลูก พ่อห่มให้เลย เนี่ยวิธีห่มผ้าพ่อก็มันแน่
เย็ดแม่ไม้ปืนหูยิงไอ้ตายโหงตั้งป้องตั้งล่องตีบ่นี่ ห่มผ้าในเมื่อลองที่คนมันจาดปี ไอ้เกลือดอนอยู่ไหนเลยยืมปืนตีบ่นี่ หูยิงไอ้มองตั้งเมืองตีบ่นี่ เปรตกลั้นคน เสด็จพ่องนอนนี่นะเพคะ
นอนพรือหนูลูกหนู แม่งไม่ยิงอยู่ ลงนอนนี่นะลงนะ เออ ลงมีปัญหาอะไรเรียกป้องได้ 24 ชั่วโมงเลย เซเว่นอีเลเว่น
ดู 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 ไอ้เต้าหัวงูเขา พอได้อยู่แค่เด็กสาวก็เดินหนาดคลองคลองคลองแต่ดู มาแล้ว ไอ้แก่เปรตมาแล้ว
เฮ้ย ไอ้คน มันยังนั่งอยู่แล้วมาโพยมันก็แล้ว จะไม่ได้ไปนอนเนี่ย
กล่าวเล่โม่หัวงูอยู่นี่ แล้วมาไสไม่นอนห้องนู้นอะ
นอนห้องน้อย
ห้องอีกาลงอีหัวแดงอีหัวเปรตนู้
แล้วนอนพรือลูกไป มันซุบๆ เลยก็แล้วนะกูเลย
นี่ก็ลูกไปลูกผมมันเห็นพ้นครึ่งตัวไปแล้วกูเลย ไปแต่ไปนอนห้องนู้น
แล้วนอนพรือว่าลูกไป แล้วซุบบ้าก็แล้ว มันซุบๆ เลยก็แล้วนั่นกูเลยนะ ไม่เรื่องแล้วนั่น
ไปแต่ไปนอนห้องนู้นไม่ต้องมา
แล้วพรือ บ้าก็เลยมันซุบแต่อึ้งไม่เรื่องอึ้งสิ้นลูกไปก็แล้วกูเลย
เสด็จพ่อง
เออ ว่าพรือลง
ไป
เอาเลยเต็มแปรด มั่มลงจนคอข้ามนี่น้ำพลึบเลยกู
แต่นอนนั่นแต่เจ้าเมืองไม่ต้องมา ห้องนี้ฉันปิดตู้แล้ว
เอ็ดผมปิดตู้แล้วจริง ได้นอนน้อยไอ้ขวดนั้น เฮ้ย แม่งเปิดตู้ดิ เปิดตู้ดิ
ไม่เปิดนี่
ไม่เปิดแล้วกูนอนน้อย
ตามใจเปรตเลยไปนอนไหนกันนี่
เฮ้ย แม่งรู้อย่างไรวะอยู่ที่ เปิดตู้ดิ
ไม่เปิด
ไม่เปิดกูขึ้นใช่ไหม แหละที่อยู่ โอ้โห เย็ดแม่มนอนรูโบงดำปิกอยู่ดู
ดังเปรตถึงไหนแล้ว
เฮ้ย เปิดตู้ดิ แม่มจัดหัวเลยนะ อร่อย หัวขวกไปกู เนี่ยก็สงสัยอยู่ว่าไซฉันสืดได้คดมาหน้ากันนี่แหละผลลัพธ์ ไม่เปรตสัตว์เหลา คืนนี้สัตว์เหลา แม่มกดไม่ถือแต่แล้วทีนี้ อันสูไม่เปิดตู้แล้วนะแม่มนะ
ไม่เปิดแล้ว
แล้วกูนอนไหนอะ กูอีเข้าไปนอนในห้องกู
ห้องใครก็เจ้าเมือง
ห้องเราแหละ
เติ้นแหลงมาได้ไม่บัดสีปากเลยนะเจ้าเมืองนะ แหลงได้มาเต็มคำห้องเรา
แล้วไซ
เจ้าเมือง
ไซ
ฉันนี่ถามสูสักคำว่าวันแรกที่เติ้นมาบ้านเรา เติ้นพาไรมามั่ง เบอเติ้นมาเสื้อตัวกางเกงตัวนี่เจ้าเมือง ตีโยไม่โย ถ้าไม่โยกูหยิกหลบเสื้อตัวเดิมไม่ว่างเบลอเล็ก
เฮ้ย ผมนอนกันนอน เนี่ยคนชายเราเย็ดแม่มอยู่บ้านเมียเราอืดไม่ขึ้นสักราย จริงกว่าเพื่อ นอนกูไม่ดื้อแล้ว นอน แล้วจำไว้กัน โบที่มาแลหนังเด็กวัยรุ่นที่ไม่ได้เมียที คือดอน จำไว้คือนะ ถ้าว่าสูได้เมียแล้ว นอนได้ก็นอน นอน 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 ว่าอย่าตกคอขึ้นมานี้ ก็โกรธแล้วกับมึงไอ้ไก่ ก็โกรธแล้ว ก็กัดลักใส่ตุกเสียแล้ว
ไม่ใช่โกรธมึงเลย คือกูโกรธเจ้ามันโด
โอ้ย ไอ้ไก่กันนั้นกูไปเพื่อนมึงมาจากกันนั้น